ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาพร้อมกับสารพัดโรค ด้วยความเล็กของ พี เอ็ม สองจุดห้า จึงทำให้สามารถเข้าสู่ร่างกายของเราได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่การหายใจ ต้นตอปัญหาฝุ่นกรุงเทพไม่ได้มาจากที่ไหน แต่มาจากฝีมือของพวกเรานี่เอง ไม่ว่าจะเป็นรถพาหนะที่เราใช้ในการเดินทาง อาคารที่กำลังก่อสร้าง ควันไฟที่เกิดจากการเผา รวมทั้งตึกสูงที่อยู่ล้อมเมือง ล้วนเป็นตัวอย่างที่สร้างปัญหาฝุ่นพวกเราทุกคนช่วยกันได้ เพราะทุกวันนี้ปัญหาเรื่องฝุ่นเป็นปัญหาของเราทุกคน เพียงหันมาเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะให้มากขึ้น ตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ สภาพรถให้พร้อมใช้งาน เป็นกรุงเทพวิถีใหม่ที่ลดความคับคั่งและมลพิษบนท้องถนน เป็น New Normal ที่พวกเราทุกคนจะช่วยกันกอบกู้อากาศสะอาดให้กลับคืนมา ทุกวันนี้กรุงเทพมหานครได้มีการพัฒนาเชื่อมโยงระบบขนส่งมวลชนหลากหลายรูปแบบแนวคิดที่ช่วยการเดินทางคนกรุงสะดวกสบาย ด้วยระบบขนส่งสาธารณะแบบไร้รอยต่อ พร้อมดูแลปัญหาฝุ่นด้วยศูนย์ประสานงานแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศในกรุงเทพมหานคร ติดตั้งสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ครอบคลุมพื้นที่ ห้าสิบ เขต เพราะสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ กรุงเทพมหานครจัดให้มีฮอตไลน์ หนึ่งหกสี่หก สายด่วนสุขภาพสำนักการแพทย์ พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรุงเทพวิถีใหม่ มหานครปลอดภัย ร่วมแสดงความคิดเห็นสแกน คิว อาร์ Code บอกวิธีลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แบบกรุงเทพวิถีใหม่ในแบบของคุณ และลุ้นรับของรางวัลเก๋ๆจากทางกรุงเทพมหานคร